สวัสดีค่ะ Yun Advisor ค่ะ วันนี้เรามารีวิวสั้นๆเกี่ยวกับ E สามร้อย E อวกาศที่เพิ่งเปิดตัว เฟสลิฟต์ มาหมาดๆเลยนะคะ ราคาตั้งเขาอยู่ที่ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างค่ะ
มาถึง E สามร้อย E Avantgarde Facelift มาดูที่ข้างหน้ากัน ข้างหน้าค่ะ กระจังหน้าเขาเปลี่ยนใหม่ ไม่ใช่เป็น Diamond Grille นะคะ ยุ่นว่ากระจังหน้านี้ก็ดูเป็นคลาสสิกดีค่ะ ไม่น่าเกลียดนะ คลาสสิกดีมากๆเลย เท่ดีออก ไฟหน้าก็จะเป็น แอล อี ดี ค่ะ ส่วนยางล้อหน้าจะเป็นขอบ สิบแปด ขนาดคือ สองสี่ห้าสี่ห้าสิบแปด ค่ะ ด้านข้างก็มีคำว่า อี Power เราก็ค่อยมาดูกันนะคะ ขอดูมุมกว้างเลยเนาะ นี่มุมกว้าง คันนี้เป็นสีเทาค่ะ ส่วนด้านข้างกระจกมองข้างเลยพร้อมกันเลยนะคะ มี โอ้ มี blind spot แล้ว แล้วก็มี Keyless Go ถือว่ารุ่นนี้ออปชั่น ให้มาเนี่ย น่าใช้นะ ด้านท้ายเนี่ยก็คล้ายๆกับ E สามร้อย E เอ เอ็ม จี เหมือนกัน ต่างกันที่กันชนนะคะ กันชนหลังเนี่ยเขาจะไม่ได้มีสไตล์ออกเป็นสปอร์ตเท่า เอ เอ็ม จี ดูที่กันชนด้านท้ายค่ะ ก็คือเขาก็จะเป็นแนวคลาสสิกคลาสสิกค่ะ มีเอกลักษณ์ของ Mercedes-Benz ด้านใน ภายในด้านในก็ความจุเท่ากับ E สามร้อย E เอ เอ็ม จี เช่นกันค่ะ มีปุ่มปิดฝาท้ายให้ อัตโนมัตินะคะ ก็คือการใช้มือปิดแบบนี้ แต่ว่า Hand Free Access ไม่มีนะคะ ช่องชาร์จไฟ ก็อยู่ที่เดิม ล้อหลังนะคะ ก็คือ สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด ค่ะ มาภายในด้านหลังของรถกันค่ะ รถเพิ่งมาเลยค่ะ ก็มาขอรีวิวคร่าวๆก่อน ด้านข้างก็มีม่านหลัง ด้านข้างให้สองข้างเช่นกัน แผง ตัวแผงลายไม้จะเป็นอลูมิเนียมคล้ายๆลายเคปล่าค่ะ นี่ว่ามันคลาสสิกนะ เบาะจะไม่เป็นเบาะหนังเป็นอาร์ติโก้สีดำ ส่วนด้านท้ายเลยตรงเนี้ยก็จะมีม่านหลังให้เช่นกันค่ะ มาช่องตรงกลางด้านหลังของผู้โดยสารด้านหลังก็มีช่องแอร์ให้ค่ะ แล้วก็ด้านนี้ก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้สองพอร์ต แล้วก็มีตัวปลั๊กไฟให้ด้วย กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังก็ยังมีอยู่เช่นเคยค่ะ เรามาถึงด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเขาก็มีหน่วยความจำให้สามตำแหน่งพร้อม memory ยุ่นว่าเปิดเข้ามาเนี่ยมันสวยนะ เพราะว่ามันต่างจากรุ่นเก่าก็คือรุ่นเก่าตัวนี้จะไม่มีลายเป็นแบบออก Kevlar Kevlar ตัวนี้เป็นเงินแบบ Kevlar ดูคลาสสิกเพิ่มขึ้นมากเลยค่ะ มาถึงด้านในนะคะเพนพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบใหม่เช่นกัน ก็เหมือนกับตัว เอ เอ็ม จี Sport ของ อี สองสองศูนย์ ดี ค่ะ หน้าจอคล้ายๆกันถือว่าเหมือนกันได้เลยค่ะ ก็คือมีระบบทัชสกรีนให้ อุปกรณ์ภายในก็มีเหมือนตัว E สามร้อย E เอ เอ็ม จี Dynamic เช่นกัน มี Wireless Charge ด้านนี้ให้ แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี Type C ให้เช่นกันค่ะ ช่องเก็บของด้านใน ไม่มีปุ่มล็อกฝากระโปรงท้ายเช่นกันค่ะ ระบบ เอ็ม เอ็ม ซี ก็ยังมีอยู่เช่นเดิมค่ะ ตัวจอสัมผัสนี่แบบจับแล้ว smooth จัง ด้านในช่องเก็บของสัมภาระตรงกลางมี ยู เอส บี Type C ให้สองช่อง ตามสไตล์ Mercedes-Benz ค่ะ ยุ่นลองสตาร์ทเครื่องให้ชมนะคะ หน้าจอสวยงามเช่นเดิมค่ะ ระบบนำทางมีให้ค่ะ ลองดูให้นะคะ ไฟเรืองแสงในรถยังคงมีให้ปรับได้อยู่ หกสิบสี่ สีเช่นเดิมค่ะ มีเป็นหลากสีต่างๆให้ รูปแบบหน้าจอก็ยังปรับเปลี่ยนได้ สามรูปแบบอยู่เช่นเดิมค่ะ ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรค่ะ เพราะมีอยู่สามรูปแบบเช่นเดิม
ตรงเครื่องยนต์มีอักษรภาษาอังกฤษคำว่า เอช วาย บี อาร์ ไอ ดี ฝาเครื่องให้ด้วยนะคะ อีกทั้งยังมีฉนวนกันความร้อนบนฝากระโปรงมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปตัวนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าดีมีประโยชน์ที่ทางเราสามารถที่จะแบ่งปันให้ผู้อื่นได้ อย่าลืมนะคะ yun underscore benz สามารถแอด Line ไอ ดี มาหายุ่นได้ค่ะ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไร แล้วเราพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ